ใช่
อ่ำอ่ำอร่อย
ที่เกียจเดินเดี๋ยว
คือเพื่อนอยู่ในบ้านแล้วแหละขี้เกียจเดิน
อยู่บ้านดีกว่านะ
น้องบอกว่าถ้ากินข้าวตกไปทำไม
เออ
อืม
เออตบมือทำไมอะ
อ่ำอ่ำ แสดงว่ามันหิวนะไม่ปกติมันไม่กิน
เออตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอ้โห
ตบมือหน่อยหนูไม่ตบมือเหรอ
ตบมือหน่อยเดตบมือ
ป้ายา
อ่า
อ่าเออ
เก่ง
ปั๊บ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 
อ่ะอ่ำอ่ำจินงำ
เอากินขนมปังดิ
จิน จินจิน
อร่อยดี
อืม
มีมีครีมด้วย
อืม
โอ้เก่ง
เก่งจังอ่ะตบมือตบมือตบมือ
ติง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 อ้าวลำวงลำวง
อืม อืมวันนี้บ้ายอเก
อื้อหือเยี่ยมเยี่ยม่
ง
หลังป้อนข้าวทีต้องหาคนตบมือ
ไหนจับปูดำ จับปูดำได้ไหมคะจับปูดำอ๋อเก่งเก่งอ่ะลำวงลำวงลำวง
อือหือเออตบมือตบมือตบมืออ่ะ
อ่าตบมือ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 
อืม
อื้อหือ
บ้ายอ กินน้ำไหม
อ่ะลำวงลำวงเจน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 อ่ะลำวงลำวงลำวงเลย
อืม
หลังหมวยป้อน พ่อมันตบมือ
โอ้ยพ่อแม่งหายหมดอ่ะ
อ่ะตบมือแล้วตบมือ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 กินไม่ตบแหละ
กลัว
มันไม่ตบแล้ว เบื่อแล้ว
อ่ำอ่ำกินก่อนนะ
ปั๊บปั๊บ
อ่ำ
ปั๊บปั๊บ
อ้าวก็มีอยู่สามคนก็คนหนึ่งป้อนคนหนึ่งตบ
โอเคปูดำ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 จะปูดำเร็วเร็วจะปูดำเร็ว
เก
เร็ว่
ง
ตบมือไหมตบมือหรืออะไรอะไรอ่ะตบมือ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 
อุ้ย อือหือตกข้าวกระจายเลยอยู่ไหนเนี่ย พื้นเหนียวอีก จิน ข้าวกระจายเลยลูก
อ่ะตบมือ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 
มันไม่ได้กินเลย
แต่ปูดำลำลำลำวงลำวงลำวงอ่ะลำวงแล้วแต่ปูดำแต่ปูดำ
เย้
ทำอะไรกันแน่วะ
ที่ของไอ้จริงกับไอ้จี้ของแกอาม่าป้อนให้หมดเลยดีนะเว้ยสบาย
กูป้อนเอง
เหรอ
เออ
เอากระตอนแกป้อนตอนไหนมีเวลาป้อนด้วยเหรอแกกิน
ตอนเช้าก่อนไปทำงานนะจ๊ะ กูต้องตื่นหกโมงตอนเช้าอ่ะก่อนไปทำงานกูต้องป้อนเอง
แต่เขาทำกับข้าวให้
เออ
โหการป้อนเด็กแม่งทรมานว่ะ
นี่เราฝึกอะ
อ่ะอืม
อืม
อืมอืมขอกินถั่วเทศหน่อย
แต่ของเรามันไม่มีข้าวมันไม่เป็นเวลาหรอกเพราะว่ากูตื่นสาย อืม
ก็ใช่
กูคิดอะเออสงสัยกูต้องตื่นมาแต่เช้า
อ่ะตบมือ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 
ไม่ใช่ ถ้ามึงลงมามันก็ไปให้อยู่กับพ่อมันนะตื่นเมื่อไหร่มันก็รู้
จับปูดำจับปูดำอันนั้นน่ะจับปูดำจับปูดำอ่ะอะไรอ่ะ
ก็นอนเนี่ยมันก็นอนพ่อมันก็นอนมันก็ลงมาทำแป๊บเดียว
ก็พ่อมันน่ะ มันไม่ยอมมาเฝ้าเด็กต้องรอนัด วันนี้จะไปกี่โมง มากี่โมงงำงำอ่ำอ่ำไม่กินแล้วเหรอ?